สวัสดีครับ ชมรมคนรัก Emperor สี่แขน วันนี้ผมก็จะมาแนะนำการซื้อสะสม และก็เริ่มต้นสร้างกองทัพ Genestealer Cult ก็ขอเริ่มที่ข้อมูลทั่วไปก่อนเลยนะครับ หนึ่งในวิธีการกินดาวที่น่ากลัวที่สุดของ Tyranid ก็คือการแทรกซึมไปกับประชากร โดยการใช้สปีชีส์ที่เรียกว่า Genestealer เข้าไปในซากยานอวกาศ Space Hulk หรือเกาะไปกับยานของ Imperium เมื่อพวกมันเข้าไปในยานแล้วทำการฝังตัวอ่อนเข้าไปในตัวเหยื่อ เหยื่อที่ไม่รู้ตัวและก็ลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะใช้ชีวิตตามปกติ แต่เมื่อพวกเขามีลูกหลาน ลูกหลานเหล่านั้นก็จะมี DNA ของ Genestealer แฝงตัวอยู่ และเมื่อจำนวนประชากรที่มี DNA เหล่านี้เพิ่มขึ้น พวกเขาก็จะก่อตั้งลัทธิแฝงตัวเข้าไปในหน่วยงานสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกองทัพ สื่อ องค์กรต่างๆ นอกจากนั้นแล้ว ประชากรบางส่วนก็มีการกลายพันธุ์ จนทำให้มีร่างกายและหน้าตาที่คล้ายกับ Genestealer มากขึ้น มีแขนงอกเพิ่ม มีผิวสีม่วง มีเกราะหนาเหมือนกับ Tyranid ซึ่งพวกที่กลายพันธุ์ก็จะถูกเก็บไว้เป็นความลับของลัทธิ โดยประชากร Genestealer คนอื่นๆ ที่ตั้งใจทำงานหลบสายตาของ Inquisitor และตำรวจอาไบเตส เมื่อวันก่อกบฏมาถึง เหล่าประชากรที่อยู่ในลัทธิทั้งหมด ก็จะออกมาทำการต่อสู้อย่างพร้อมเพรียงกัน ทหารที่แฝงตัวอยู่ก็จะฆ่าผู้บัญชาการของตัวเอง คนงานเหมืองก็จะขับรถขุดแร่โกไลแอดมาขวางถนนและทำลายตึกสร้างสิ่งกีดขวาง เพื่อชะลอกำลังเสริมของ Imperium พวกประชากรที่กลายพันธุ์จนมีพละกำลังเหนือมนุษย์ ก็จะออกมาจากมุมมืดเพื่อทำลายศัตรูของลัทธิ เมื่อดาวอยู่ในความวุ่นวาย Genestealer Patriarch ที่เป็นเหมือนกับผู้นำ ก็จะส่งสัญญาณเรียกกองยาน Tyranid ให้มาดูดกลืนทรัพยากรชีวภาพบนดาว จนเกิดเป็นภาพที่ท้องฟ้าถูกปกคลุมโดยยานของพวก Tyranid จนมืดมิด เมื่อการกบฏจบลง สมาชิกในลัทธิก็ออกมาสรรเสริญเหล่าเทวดาจากท้องฟ้า ที่จะมารับพวกเขาขึ้นสู่สรวงสวรรค์ ก้อนไทแรโนไซต์ที่ตกลงมาราวกับอุกกาบาตออกเก็บเกี่ยวซากเนื้อและสิ่งมีชีวิต เมื่อเหล่าชาวลัทธิเดินทางไปเพื่อต้อนรับเหล่าเทวดาเหล่านี้ ก็ทำให้พบกับความจริง เมื่อเหล่าเทวดา Tyranid ง้างกรงเล็บสังหารชาวลัทธิ จากความศรัทธากลายเป็นความกลัว ชาวลัทธิที่เหลือรอดต่างพากันหนีเอาตัวรอดไปหา Genestealer Patriarch ที่ตอนนี้ก็ได้รวมเป็นส่วนหนึ่งกับ Hive Mind ของ Tyranid และก็ออกเข่นฆ่าพวกเดียวกันเอง จนเมื่อเหล่า Tyranid ดูดกลืนทรัพยากรบนดาวจนหมด กองยานของพวกมันก็ออกตัวไปหาเหยื่อรายต่อไป ทิ้งไว้เพียงแค่เศษซากดาว นอกจาก Genestealer Cult จะสามารถแฝงตัวไปกับสังคมของมนุษย์ได้แล้ว พวกมันยังสามารถแพร่เชื้อผ่านสิ่งมีชีวิตอื่นๆในจักรวาลได้ ไม่ว่าจะเป็นออร์ค เอลดา หรือว่าเทา จนทำให้เราสามารถเรียกลัทธิ Genestealer ว่าเป็นภัยร้ายที่อยู่ทุกซอกทุกมุมของจักรวาล 40K จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อเรื่องแบบย่อๆ ต่อไปก็เป็นช่วงของ gameplay ทัพ Genestealer ในปัจจุบันอาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายที่เก่งมาก แต่ก็มี gameplay ที่เป็นเอกลักษณ์ และก็เน้นการลอบโจมตี การวาง marker ไว้เพื่อส่งทหารเข้ามาทีหลัง หรือการให้ทหารราบและยานพาหนะอย่างมอเตอร์ไซค์อยู่ในหน่วยสำรอง แล้วออกมาจู่โจมบนกระดานได้โดยต้องห่างศัตรูตามระยะกำหนด และก็ยังสามารถใช้โมเดลที่ไม่ใช่ตัวละครพิเศษของกองทัพ Imperial Guard รวมถึงรถถังในการมาเล่นร่วมกันในฝ่าย Brood Brother ได้อีกด้วย นอกจากนั้นแล้วก็สามารถเลือก Cult หรือว่าลัทธิเพื่อรับ buff ต่างๆ โดยลัทธิแต่ละอันก็จะมีสีและก็ buff ที่ต่างกันไป แต่ว่าในตอนนี้นะครับ ลัทธิที่ดีที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นลัทธิ custom ที่เราสามารถเลือกสีได้ตามใจ และก็เลือก buff โดยอิงจากหนังสือ Codex ส่วนในการเริ่มสะสมนะครับ Genestealer Cult เป็นฝ่ายที่มีกล่องเริ่มเล่นค่อนข้างน้อย ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเป็นฝ่ายที่โมเดลหลาย ๆ ตัวเพิ่งจะออกมาได้ไม่นาน ล่าสุดก็มีกล่อง Boarding Patrol แล้วก็กล่อง Shadow Throne ที่มาคู่กับฝ่าย Custodes สำหรับทั้งสองกล่องนะครับ ถ้าเราหาได้เนี่ยก็คงแนะนำให้ซื้อ ในด้านกฎหรือว่าเนื้อเรื่อง ก็แนะนำให้ซื้อ Codex เหมือนเดิม ส่วนโมเดลฝ่าย Imperial Guard ผมก็คงไม่แนะนำให้ซื้อสำหรับผู้เล่นที่เริ่มเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าเรามีทัพ Genestealer หรือว่าทัพ Imperial Guard อยู่แล้ว ก็สามารถเอามาใช้เล่นด้วยกันได้ ในคลิปนี้ผมก็ขอพูดถึงแต่กล่อง Combat Patrol นะครับ สำหรับโมเดลภายในกล่องก็จะมี Marcus HQ เป็นตัวละคร Psychic ที่ถูกที่สุดสำหรับทัพนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างจะดี Neophyte Troop 20 ตัว Acolyte Troop 5 ตัวที่สามารถต่อเป็น Metamorph ที่เป็น Elite ได้ ก็ขอพูดถึง Metamorph ก่อนเลยนะครับ ว่าควรใช้เป็นตัวไว้เติมช่องฝ่าย Elite ดีกว่า ควรเน้นต่อไปเป็น Acolyte Aberrant Elite 5 ตัว เป็นตัวที่อึดและก็ตีระยะประชิดแรง แต่ว่า Acolyte แล้วก็ Pure Strain Genestealer ก็เป็น unit ระยะประชิดที่น่าจะดีกว่า Goliath Rock Grinder Heavy Support ที่สามารถต่อเป็น Goliath Truck ที่อยู่ในหน่วย Transport ถ้าเราซื้อกล่องแรกนะครับ ต่อเป็น Rock Grinder ก็ได้ เพราะว่าจำนวนทหารเนี่ยยังน้อยอยู่ แต่ถ้าขยายทัพแล้วก็ต้องต่อเป็นรถบรรทุกไว้เผื่อสักคันก็มีประโยชน์ ถ้าจะเล่นจริงจังก็ควรซื้อเพิ่มนะครับ สำหรับการซื้อเพิ่มก็ขอเริ่มที่ Acolyte Troop ก็เป็นตัวทำ damage ที่สำคัญที่สุดของทัพนี้นะครับ มี damage ที่ดีรอบด้าน ทั้งระยะไกลระยะประชิด สามารถยึดจุดต่างๆได้ Neophyte Troop damage ไม่ดีเท่า Acolyte แต่สามารถใช้กฎ Crossfire ที่เป็นกฎพิเศษของฝ่ายนี้ และก็สามารถสแปมจำนวนได้หลายตัว ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องตัวละครของ Magus กับ Aberrant ที่เพิ่มมานะครับ เราก็สามารถซื้อกล่อง Combat Patrol เพิ่ม เพื่อเสริมทัพด้วย Acolyte Neophyte และก็ Goliath สำหรับในหน่วยของ Elite ก็ขอเริ่มที่ Pure Strain Genestealer unit ที่เดินไว ตีระยะประชิดแรง อาจจะไม่อึดเท่า Aberrant แต่ว่าก็เป็นตัวที่เหมาะกับทัพนี้มากกว่า Kelermorph ก็เป็นตัวที่แนะนำว่าต้องมีนะครับ ง่ายๆเลย เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีที่สุดของทัพฝ่ายนี้แล้ว สามารถ Deep Strike มาสอยตัวละครฝั่งศัตรูได้สบายๆ นอกจากนั้นแล้วปืนของตัวละคร Kelermorph ก็ยังสามารถทำ damage ได้ดีกับ unit ได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นทหารราบที่เน้นจำนวน หรือว่าจะเป็นตัวละครสำคัญของศัตรู และเหตุผลที่สำคัญที่สุดอย่างการเป็นคาวบอยเอเลี่ยนที่ใช้ปืนลูกโม่ในการปลดปล่อยชาวลัทธิจากการกดขี่ของเผด็จการอิมพีเรียม Nexus ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ต้องมีนะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วย buff และก็ช่วยฟาร์มแต้ม Command Point ที่ในเนื้อเรื่องก็เป็นเหมือนกับนักวางแผน และก็เป็นผู้ที่วางกลยุทธ์ในการทำศึกสงครามให้กับลัทธิ Sanctus sniper มือสังหารของลัทธิ เป็น unit ที่เน้นในการยิงตัวละคร HQ หรือว่า Elite ของศัตรู ไม่จำเป็นมากเท่า Kelermorph แต่ว่าถ้าอยากสร้างกองทัพที่เน้นการยิงตัวละครก็ควรจะมีไว้สักตัวหนึ่ง Reductus Saboteur ก็เป็น unit ที่เน้นทำลายยานพาหนะ ถ้าอยากเน้นทำ damage กับยานพาหนะก็สามารถเอาตัวนี้มาแทน Sanctus ได้นะครับ ในส่วนถัดไปก็จะเป็นหน่วย Fast Attack ก็ขอเริ่มที่ Atalan Jackal เป็น unit ที่เน้นใช้ก่อกวนทหารราบ มีระยะทางการเคลื่อนที่ที่เยอะ เคลื่อนที่ก่อนเริ่มเกมได้ และก็สามารถโจมตีและก็ถอยได้ Achilles Ridge Runner ก็เป็นยานพาหนะที่เคลื่อนที่ได้เร็ว มีความอึดมากกว่า Atalan Jackal สามารถเคลื่อนที่ก่อนเริ่มเกมได้ และก็สามารถใช้ทำ damage ได้กับยานพาหนะของศัตรูได้ดีเลย ในส่วนของ HQ ก็ขอพูดถึงแค่ตัวที่จำเป็นต้องมีนะครับ ส่วนตัวที่เหลือเนี่ยก็ดีเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเทียบกับตัวที่อยู่ในคลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะไม่ได้ดีเท่านะครับ สำหรับคนที่อยากได้ก็แนะนำว่าถ้าชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นเลยก็ได้ครับ ก็ขอเริ่มที่ Primus ตัวละครที่สามารถ buff reroll ลูกเต๋าในการทำ damage มีแต้มที่ถูก และก็สามารถทำ damage ในระยะประชิดได้ค่อนข้างแรง Acolyte Iconward ตัวละครที่สามารถ buff เพื่อนในการชาร์จ ทำให้ได้เปรียบในเรื่องระยะการเคลื่อนที่ และก็สามารถ respawn โมเดลที่ตายไปแล้วให้กับ unit ที่อยู่ใกล้ได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub และก็คอมเมนต์พูดคุยแนะนำกันได้ครับ บ๊ายบาย